ตามตะวันนะคะ ตามตะวัน Good afternoon everyone. Today we have a sun. สวัสดีตอนบ่ายนะคะเพื่อนๆ ไปทำงานด้วยกันอีกตามเคยนะคะ วันนี้เรามีแสงอาทิตย์นิดหนึ่งนะคะ ที่ท้องฟ้าไกลโพ้นนะคะ หลังจากฝนตกเมื่อวานเราก็จะมาดูถนนกันอีกว่ามันเป็นยังไง มันเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งแล้วก็ลื่นมากเลยนะคะ แล้วก้อนหิมะก็จะเป็นก้อนหินแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ ก้อนน้ำแข็งแข็งๆเลยนะคะ นี่คือสภาพอากาศที่ฟินแลนด์นะอ่ะเดินกินลมชมวิวไปด้วยกันพี่น้อง แสงสวยมากเลย ต้องเดินคอยระวังนะคะ ไม่งั้นก็จะลื่นล้มหัวแตกนะคะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นน้ำแข็งแบบแข็งเลยอะพี่น้อง แข็งเลยเด้ แต่ท้องฟ้าสวยนะวันนี้ แดดน้อยๆแต่ว่าสวย เดินเร็วไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันลื่น หน้าบ้านนี่เล่นไอซ์สเก็ตได้เลยนะคะ ที่หน้าบ้านค่อย <laughs> น้ำแข็งละลาย หิมะละลาย เนี่ยค่ะ อากาศที่ฟินแลนด์ หิมะตกสลับกับฝนตก ฝนตกเสร็จอากาศเย็น กลายเป็นน้ำแข็งนะคะ เราดูฟ้าท้องฟ้าสวยๆไปด้วยกันนะพี่น้องนะ ไม่มีอะไรจะให้ดูก็ดูท้องฟ้ายามบ่ายแล้วกัน อันนี้เที่ยงครึ่งนะคะ เที่ยงครึ่ง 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 อาทิตย์นี้ทำงานสามวันค่ะ เดินมาตรงบ้านตะลุงเลี้ยงแมวอีกแล้วนะคะ ตะลุงเลี้ยงแมวอีกแล้ว แล้วเราก็จะเลี้ยวไปตรงนี้ ชมวิวไปด้วยกันนะคะ อากาศเย็นค่ะ ทั้งเย็นทั้งแฉะนะคะ จริงๆแล้ว <laughs> เนี่ยเห็นว่าลืมข้าวว่าสิว่าเดินถนนเส้นนี้เพราะอย่างถ้าเกิดหิมะมันละลายอ่ะ มันเป็นน้ำรถมันเหยียบน้ำกระเด็นโดน ลืมเลยนี่ โอ๊ยตาย ก็อยากจะเปลี่ยนเส้นทางให้เพื่อนๆดูเนาะ เดินแต่เส้นเก่าก็มาเดินเส้นใหม่บ้าง เนี่ยค่ะ สภาพนะตอนนี้ ทั้งหนาวเย็นทั้งแฉะ กลางคืนอากาศมันติดลบใช่ไหมคะ น้ำ หิมะที่มันละลายมันก็จะเป็นน้ำแข็งทันที รถเยอะนะคะวันนี้ กลางวันเนี่ยรถเที่ยงตอนช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยก็คือรถจะเยอะ โอ้ยตาย น้ำ ไปค่ะ ดูแสงอาทิตย์ริบหรี่ริบหรี่ไปด้วยกัน ลานตรงนี้ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เป็นหิมะอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปตรงนี้นะคะ เพราะว่ารถเยอะเราจะไม่ถือกล้อง ข้ามถนนไปตรงนู้น เราก็จะจบคลิปที่รูปตะลุง ตะลุงคนสร้างเมืองนะคะ ตะลุงนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายฉิมด้วยเด้อ Kiitos moi moi.